มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน น้าหมูพงเทพ ล้มป่วยเข้า ไอ ซี ยู ค่ะ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสี่ นะคะ น้าหมูพงเทพกระโดนชำนาญ ศิลปินระดับตำนานในวงการเพลงเพื่อชีวิตเมืองไทย เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นการเร่งด่วน หลังจากล้มไม่สบายอย่างกระทันหัน จนต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู โดยน้าหมูนะคะ ได้ขอโทษบรรดาเจ้าภาพงานคอนเสิร์ตต่างๆที่ต้องขอยกเลิกงาน ซึ่งบรรดาแฟนคลับแฟนเพลงได้ส่งกำลังใจให้กับน้าหมูหายโดยเร็วค่ะ โดยทางแฟนเพจ Facebook พงเทพกระโดนชำนาญหรือว่าน้าหมูนะคะ ได้โพสต์รูปภาพแล้วก็ข้อความแจ้งข่าวอัปเดตเกี่ยวกับอาการของน้าหมู ร่วมกันส่งกำลังใจให้น้าหมูพงเทพ กวีศรีชาวไร่ หายโดยเร็วค่ะ หลังน้าหมูพงเทพป่วยพร้อมเข้ารับการรักษาสุขภาพที่โรงพยาบาล ขอขอบคุณพงเทพกระโดนชำนาญน้าหมู และขอขอบคุณสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ